สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักระบบขับเคลื่อนของรถกันนะครับ หลายๆท่านนะอาจจะยังไม่ทราบหรือยังไม่รู้แต่หลายๆท่านก็อาจจะรู้แล้ว เราก็จะมาเสริมกันนะครับว่าที่เราเรียกรถกันทุกวันเนี่ย ถูกต้องตามหลักสากลหรือว่าหลักวิชาการหรือไม่นะวันนี้เราก็จะมี ข้อมูลนะครับมาแนะนำหรือว่ามานำเสนอพวกเราได้ทราบกันนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะเข้าเนื้อหาก็ขอให้ทุกท่านนะครับฝากกดตามนะครับกดติดตามกดแชร์กันไปเยอะเพื่อจะได้เรียนรู้นะครับทั่วๆกันนะครับ ทีนี้เรามาดู เนื้อหาเนี่ยที่เราจะพูดวันนี้ก็คืออะไรมาทำความรู้จักระบบขับเคลื่อนนะครับของรถ ว่าที่จริงแล้วเนี่ยระบบขับเคลื่อนที่เขาเรียกกันเนี่ยมันเรียกถูกต้องไหม นะครับอย่างเช่น รถกระบะ นะครับ ทางเราทำไมเรียกโฟร์วีลได้แต่รถ กระบะธรรมดาเราทำไมไม่เรียกรถขับสองล้อแต่รถโฟร์วีลเราไปเรียกรถขับสี่ล้อเนี่ยเพราะอะไร ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักกันนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ เราต้อง รู้ทั้งว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกกันยังไงภาษาราชการเรียกยังไงภาษาสากลเรียกยังไงเพราะฉะนั้นภาษาราชการเนี่ยเขาก็จะล้อมาจากภาษาสากลนะครับเอามาใช้ เพราะฉะนั้นการเรียกระบบขับเคลื่อนของรถอย่างเป็นทางการเนี่ยให้เรามาดูนะครับ เห็นไหมครับเราดูรูปรถที่มุมสไลด์เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยอันนี้จะเป็นรถสี่ล้อนะครับเป็นรถสี่ล้อ นะครับแต่ในโครงสร้างของรถเนี่ยเป็นรถหกล้อ เพราะฉะนั้นหลักการเนี่ยการเรียกเนี่ยเขาจะไม่นับล้อกันนะครับสำหรับทั่วๆไปคนขับรถทั่วๆไปหรือช่างทั่วๆไปหรือคนทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่เรียกรถเนี่ยจะเรียกเป็นล้อ นะครับรถสี่ล้อเล็กสี่ล้อกลางสี่ล้อใหญ่รถหกล้อรถสิบล้อรถสิบแปดล้อ รถสิบสองล้ออะไรแบบนี้ยี่สิบสองล้อ ก็จะนับล้อเป็นส่วนใหญ่ แต่ในหลักตามความเป็นจริงแล้วตามหลักสากลเนี่ยนะครับเขาจะนับเพลา นะนับเพลาหรือว่านับดุมของล้อนะครับอย่างเช่นนะโครงสร้างที่เราเห็นเนี่ย นะถ้าภาษาราชการและภาษาสากลเนี่ยเขาเรียกว่ารถสี่คูณสอง นะเรียกสี่คูณสองทำไมสี่คูณสองครับ อ่าถ้าเกิดถ้ารับเป็นล้อเนี่ยมันจะมีหกล้อแต่ถ้าเรานับดุมล้อมันมีแค่สี่ดุมล้อแต่มันขับเคลื่อนแค่เท่าไหร่ครับ สอง ดุมล้อมาการขับเคลื่อนของล้อเนี่ย ก็คือตัวคูณที่เอาคูณเข้ามาว่ารถคันนี้ขับเคลื่อนเท่าไหร่ก็คูณเข้ามานะครับ อ่าอย่างเช่น รูปต่อไปนะครับที่เราเห็นอย่างรูปต่อไปเนี่ย ลักษณะรูปต่อไปเป็นรถหกล้อเหมือนกันแต่ขับเคลื่อนทุกล้อเลยนะครับนะขับเคลื่อนทุกล้อเลยอย่างนี้เขาก็เรียกว่ารถ สี่คูณสี่นะครับนะเขาจะเรียกว่ารถสี่คูณสี่ นะครับหรือจะมีแค่สองล้อก็เหมือนกัน มีแค่ล้อสี่ล้อก็ขับเคลื่อนสี่คูณสี่ได้มีหกล้อก็ขับสี่คูณสี่ได้เหมือนกัน นะครับ ทีนี้มาดู รถบรรทุกเราลองมาดูรถบรรทุกกันนะครับสำหรับรถบรรทุกเนี่ยให้เราดูนะครับ ตามรูปที่ขึ้นเห็นเนี่ยอันนี้ ลองดูสิครับว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ดุมล้อครับ เป็นรถสิบล้อเหมือนกันแต่ถ้าเรานับดุมล้อได้แค่เท่าไหร่ครับหกดุมล้อหกดุมล้อมีการขับเคลื่อนอยู่แค่เท่าไหร่ครับ อ่า เห็นไหมครับมีการขับเคลื่อนแค่สองดุมล้อ รูปต่อไปเนี่ยเราเห็นไหมครับก็เหมือนกันนะครับเป็นรถสิบล้อเหมือนกันนะครับ มีหกดุมล้อเหมือนกันแต่เราดูว่า ขับเคลื่อนกี่ล้อครับอันนี้ก็คือตัวคูณนะครับก็มีหกดุมล้อขับเคลื่อนสี่ล้อก็เป็นหกคูณสี่ อันนี้ก็เรียกว่ารถหกคูณสี่เพราะภาษาราชการเนี่ยเขาจะเรียกรถหกคูณสองรถหกคูณสี่แต่ถ้าภาษาคนขับรถทั่วๆไปภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าอะไรครับรถเพลาเดียวรถสองเพลา เนี่ยจะเรียกกันแบบนี้นะครับ งั้นเรามาทำความรู้จักอันที่ถูกต้องนะครับส่วนรูป ที่เห็นนะครับที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า รถอะไรครับหกคูณหก หกคูณหกเพราะอะไรครับมีหกดุมล้อแต่ขับเคลื่อนทุกล้อเลย นะขับเคลื่อนทุกดุมล้อเลยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นรถหกคูณหกนะครับหกคูณหก สำหรับต่อไปนะครับต่อไปรูปที่เห็นนี้นะครับเราเห็นเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าแปดดุมล้อ มีแปดดุมล้อเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นชาวบ้านหรือว่าคนขับรถทั่วไปก็จะเรียกรถสิบสองล้อ เขาจะเรียกว่ารถสิบสองล้อแต่ถ้าภาษาราชการภาษาขนส่งภาษาสากลเขาจะเรียกว่าแปดคูณสองนะครับ อ่าอย่างรูปที่เห็นนี้ก็เป็นแปดคูณสี่นะครับแปดคูณสี่ก็มีเหมือนกันมีแปดดุมล้อ นะครับแล้วขับขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะเป็นแปดคูณสี่นะครับ ต่อไปเราก็มาดู ตัวนี้นะครับเราเห็นไหมครับ ก็มีแปดดุมล้อเหมือนกันแต่ไปขับเคลื่อนเท่าไหร่ครับ ขับเคลื่อนหกดุมล้อ นะครับเพลาขับมีอยู่สามเพลาหกดุมล้อก็จะเป็นแปดคูณหก นะครับ นอกจากนั้นรูปที่เห็นเพิ่มขึ้นมาเป็นอะไรครับ อ่าก็มีแปดล้อเหมือนกันแต่ขับเคลื่อนทุกล้อเลย นะขับเคลื่อนทุกล้อเลยก็จะเป็นแปดคูณแปด แบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าการเรียกระบบขับเคลื่อนแบบสากลแบบเป็นทางการนะครับ แต่นี้ตัวอย่าง ที่รูปที่เห็นขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่า รถแปดล้อเนี่ยรถแปดล้อเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่เพลาสี่เพลานะครับเพลาละสองดุมล้อก็เป็นแปดดุมล้อแต่ลักษณะการเรียงของเพลาให้เราดูลักษณะการเรียงของเพลานะครับ เพลาจะอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นนะครับจะอยู่หน้าสองหลังสองหรืออยู่หน้าสาม อ่าหลังสามหน้าหนึ่งก็ได้ เหมือนกัน นะครับก็เป็นขับ แปดนะครับก็เป็นแปดดุมล้อเหมือนกันนะครับตอนนี้ตำแหน่งของเพลาจะอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่เกี่ยว นะครับ นะตอนนี้มาดู อย่างตรงเนี้ย ถ้าเราเคยเห็นกันเนี่ยเราจะสงสัยอย่างรถบัสรถทัวร์ มีแปดล้อ อันนี้เขาเรียกอย่างไรก็เหมือนกันนะครับอย่างรูปที่เห็นขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่า แปดคูณสอง slash สี่ หมายถึงอะไรครับก็รถแปดดุมล้อขับเคลื่อนแค่สองล้อแต่ slash สี่ก็หมายถึงว่า slash four เนี่ยหมายถึงอะไรก็เลี้ยวเพลาหลังด้วยก็คือเลี้ยวสองเพลาเพลาหน้าก็เลี้ยวเพลาหลังก็เลี้ยวอันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยวสองเพลาแต่เลี้ยวสองเพลาเนี่ยเพลาเลี้ยวจะอยู่ด้านหลังเพลาขับ ถ้าเป็น slash four นี่ก็คือเลี้ยวนะครับเลี้ยวสี่ล้อก็เลี้ยวสองเพลาแต่เพลาเลี้ยวเนี่ยจะอยู่หลังเพลาขับ อันนี้ก็เรียกแปดคูณสองนะครับ slash four อ่าแล้วดูรูปนะครับให้ดูรูปตัวรถเห็นไหมครับเพลาหน้าเลี้ยวเพลาหลังเลี้ยวอ่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า slash four อ่าทีนี้มาดูต่อไปนะครับ อ่าทีนี้เขาเรียกอะไรครับ อ่าเขาเรียกแปดคูณสอง star four ถ้าแปดคูณสอง star four เนี่ยเราเห็นไหมครับเลี้ยวสี่ล้อเหมือนกันแต่เพลาเลี้ยวเนี่ยจะไปอยู่หน้าเพลาขับ เห็นครับเพลาเลี้ยวจะไปอยู่หน้าเพลาขับอันนี้เขาเรียกว่าแปดคูณสอง star four แต่ถ้าเพลาเลี้ยวไปอยู่หลังเขาเรียกว่าแปดคูณสองอ่า slash four นะครับข้อแตกต่างให้เราดูที่รูปรถนะครับอันเนี้ยเห็นไหมครับเพลาเลี้ยวเนี่ยเพลาหลังเนี่ยจะอยู่หน้าเพลาขับ อ่าอันนี้เขาเรียกว่า star four นะครับ ต่อไปก็คือ ระบบขับเคลื่อนมันมีเยอะมากเลยนะครับรถเนี่ยเราจะเยอะแยะมากเลยที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อรองรับน้ำหนักได้เยอะนะใส่เพลาเข้าไปเยอะแต่เพลาแต่ละเพลาเนี่ยก็ต้องเลี้ยวได้อะไรอย่างเงี้ยนะเพลาหน้าเลี้ยวอาจจะเลี้ยวสามเพลาเลี้ยวสี่เพลาอะไรก็แล้วแต่อย่างรูปที่เอามาให้ดูเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่เมืองนอกเขาใช้กันหรือแม้แต่ที่ประเทศจีนประเทศ อินโดนีเซียหรือใกล้บ้านเราเนี่ยที่เขาใช้กันเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า สิบคูณสี่นะครับสิบคูณสี่ก็หมายถึงว่า รถสิบดุมล้อเนี่ยขับเคลื่อนแค่สี่ล้อมันก็จะมีสิบคูณสี่ สิบคูณหก สิบคูณแปด นะก็แล้วแต่ นะส่วน slash กับ นะครับส่วน slash กับ star ก็เหมือนกันนะครับก็จะเลี้ยวอยู่เพลาหลังเพลาขับเลี้ยวอยู่หน้าเพลาขับเหมือนกันอันนี้ก็คือลักษณะของ การเรียกนะระบบขับเคลื่อนของรถอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังก็ฝากกดติดตามจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เราจะเอามานำเสนอหรือมาฝากให้ความรู้กับทุกท่านนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ